บ้านหรูของพั้นช์ วรกาญจน์ได้เป็นสะใภ้เศรษฐีเปิดบ้านหรูของพั้นช์หลังจากแต่งงานค่ะ เป็นนักร้องสาวสวยเสียงใสอีกหนึ่งคนของวงการค่ะ ที่มีผลงานโด่งดังอย่างมากมายสำหรับวันนี้เราไม่พลาดจะพาทุกท่านมาติดตามเรื่องราวของเธอคนนี้กันค่ะ เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวที่เสียงดีมากๆอยู่ในสังกัดของ GMM แกรมมี่ค่ะ โดยตัวเธอผูกพันกับเสียงเพลงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะค่ะสำหรับอัลบั้มของเธออย่างเพลงผู้หญิงตาดำๆที่เพลงนี้เนี่ยได้รับความชื่นชอบอย่างมากมายค่ะ มียอดขายสูงไปถึง 800,000 ตลับกันเลยทีเดียว โดยเพลงดังของเธอตั้งแต่อดีตจวบจนทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเราคงเป็นแฟนกันคำขอร้องของผู้หญิงตาดำๆนี่คือคนเสียใจไม่ถือสาแต่ว่ารู้สึกยิ่งกว่าเสียใจเปลืองหัวใจตาแดงๆวางมือบนบ่าน้ำตาก็ไหลเจ็บไหมเพลงแปลว่ายังหายใจเพลงลืมไม่ลงคงไม่ลืมเพลงจำเลยรักเพลงเพื่อนเพลงไม่เคยอยู่ในสายตารวมถึงยังมีเพลงอื่นๆอีกมากมายค่ะวันนี้เราไม่พลาดพาทุกท่านนั้นมาชมบ้านของเธอกันค่ะแม่บอกได้เลยนะคะว่าเป็นอีกหนึ่งหลังที่ดูสวยหรูมากๆเลยล่ะค่ะ